7 สาวที่ทิ้งวงการไปดื้อๆ งานนี้จะมีใครบ้างมาฟังกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงๆนะคะ บางท่านเมื่อเข้ามาแล้วกำลังจะลุ่งโลดในอาชีพนี้ แต่กลับต้องมีเหตุให้โบกมืออำลาไปซะอย่างน่าเสียดายค่ะ อย่าง7ดาราที่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกันค่ะว่า เธอนั้นเลือกที่จะหันหลังให้กับวงการ บางคนบอกเลยนะคะว่าฝากผลงานและฝีไม้ลายมือเอาไว้มากมาย จนแฟนคลับแอบเสียดายและแอบหวังว่าอยากจะให้เธอกลับมาในการรับงานอีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าจะมีใครบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับอดีตนักแสดงสาวแบบแองจี้เฮสติงเรียกได้ว่าเธอนั้นแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มอย่างทาริก คาดูมีมหาเศรษฐีบ่อน้ำมันคูเวตเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เธอผันตัวเองไปเป็นแม่บ้านอย่างเต็มตัวใช้ชีวิตอยู่กับแฟนต่างชาติ โดยในตอนนี้รับบทเป็นคุณแม่ดูแลน้องฮานิลูกชายคนแรกที่เพิ่งคลอดเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ 2562 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเธอตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงอย่างสิ้นเชิงมาแล้วกว่า 8 ปีค่ะ โดยผลงานของเธอนั้นตอนแสดงอยู่ทางช่อง3มีผลงาน 2 เรื่องก็คือ เรื่องแอบรักออนไลน์และผลงานในซีรีส์อย่างชุดมาเฟียเลือดมังกรตอนเสือ โดยผู้จัดอย่างแดงธัญญาและผู้กำกับอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์ซึ่งในเรื่องนี้แองจี้เธอมารับบทเป็นพาวตาพี่สาวของพระเอกหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมก่อนจะกลับไปทำหน้าที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนแบบเต็มตัวค่ะ มาสาวเมี่ยงอธิมาถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมายค่ะ อย่างเรื่องเบญจาคีตาความรักในปี 2546 จากนั้นเธอมีผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ฝีมืออย่างมากมาย ซึ่งปัจจุบันนี้เธอก็ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินไทย จนถึงปี 2559 เธอก็คลอดลูกสาวสุดน่ารักชื่อน้องมิตานั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทุกท่านรู้จักกันอย่างดี สาวพลอยชิดจันทร์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สร้างเสียงฮือฮาในวงการบันเทิงไทยมากค่ะสำหรับอดีตนางเอกสาวพลอยชิดจันทร์อยู่ๆเธอก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงไปแต่งงานสายฟ้าแลบกับหนุ่มนอกวงการอย่างเคนฮงโดยในวันที่ 28 เมษายน 2553 พร้อมกับนางสมพรมารดาและสามีอย่างเคนฮงอายุ 29 ปีชาวฮ่องกงมาแถลงข่าวทั้งหมดค่ะ โดยเธอกล่าวว่าตอนนี้ตัวเองนะท้องได้ 7 เดือนแล้วฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม และตนก็ไปอัลตราซาวด์ไม่ทราบว่าลูกเป็นผู้ชายตั้งชื่อเอาไว้แล้วก็คือน้องชิโน่สำหรับนายเคนนั้นปัจจุบันประกอบอาชีพทำธุรกิจค้าลำไยอบแห้งส่งออกนั่นเองค่ะ ตอนนี้เธอมีลูกแล้วถึง 4 คนก็คือ น้องชิโน่ น้องชิลลี่ น้องชิตา และน้องชิลิน ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ถัดไปนักแสดงสาวอย่างกิ๊กสุวัจนี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางร้ายตัวแม่ในรุ่นบุกเบิกเลยนะคะ แฟนๆอย่าเรียกร้องอยากจะชมผลงานอีกครั้งหนึ่งสำหรับอดีตนางร้ายในตำนานอย่างกิ๊กสุวัจนี เธอเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ 8 ขวบโน่นละค่ะ จากการถ่ายโฆษณาแป้งเด็ก เมื่ออายุ 17 ปีก็ได้รับโอกาสอีกครั้งจากคุณแดงสุรางค์เปรมปรี มอบหมายบทบาทการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกในหน้ากากดอกซ่อนกลิ่น แสดงคู่กับโอวรุฒรับบทเป็นนางเอกค่ะ เป็นนางเอกเรื่องแรกและเรื่องเดียวเลย จากนั้นก็เซ็นสัญญาเข้าสังกัดทางช่อง7สี รับบทร้ายในเรื่องดาวพระศุกร์ เธอก็ทำบทบาทได้ดี รับบทร้ายแบบว่าอยู่ตลอดและเป็นที่ถูกใจแม่ยกมากๆค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าฉายาของเธอนั้นถูกยกให้เป็นนางร้ายชั้นครูของวงการเลยล่ะค่ะ ถัดมาเธอเองก็ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรส มีลูกแล้วชื่อว่าแจ็คกี้ ปัจจุบันนี้เธอหันหลังอำลาวงการบันเทิง ไปดูแลลูกๆและครอบครัวรวมถึงทำธุรกิจส่วนตัวที่ตัวเองรักมากๆแล้วล่ะค่ะ ถัดไปนักร้องวัยรุ่นอย่างพลอยชมพู ถือว่าเป็นนักร้องสาวชาวไทยมากความสามารถ เป็นที่ยอมรับของต่างชาติในเรื่องของพลังเสียงอีกคนหนึ่งเลยละค่ะ เธอนั้นบอกว่าขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 19 ปีสำหรับสาวพลอยชมพูนักร้องและนักแสดงลูกครึ่งไทยเยอรมัน มีชื่อเสียงจากการแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงไกลแค่ไหนคือไกลค่ะ ของวง Getsunova เมื่อปี 2555 ต่อมาก็ได้ cover เพลงออกเผยแพร่ในช่วงของปีถัดไปบนช่อง YouTube ไม่เธอมีชื่อเสียงในด้านของดนตรี เป็นศิลปินสังกัดค่ายยักษ์ใหญ่ฝั่งอโศก ทางด้านสาวพลอยชมพูเองทำให้แฟนคลับตกใจมากค่ะ หลังเธอประกาศขายบ้านในไทย เพราะทางครอบครัวตัดสินใจย้ายไปอยู่ประเทศเยอรมันแบบถาวรแล้ว ไปทำตามความฝัน ความท้าทายที่เคยตั้งเอาไว้ เธอยังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมาที่เมืองไทยทำให้เธอได้ทุกอย่างแล้ว ทั้งร้องเพลง เล่นหนัง แล้วก็ร้องเพลงประกอบละคร ตั้งใจไปทำงานในด้านของเพลงออนไลน์เต็มตัว จะเน้นในเรื่องโซเชียล มีเพื่อนๆ เป็นศิลปิน นักร้อง นักแต่งเพลงที่นั่นจึงไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นัก ที่จะต่อยอดในเรื่องของความฝัน โดยแฟนๆ สามารถติดตามเธอได้จากทางช่อง YouTube ของเธอนั่นเองค่ะ แต่แฟนๆ ก็แอบหวังว่าอยากจะให้เธอหวนกลับมายังวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง งานนี้คงต้องรอลุ้นค่ะ ถัดไปมาที่นักแสดงสาวและนางแบบอย่างเอ๊ะศศิการ บอกเลยว่าเธอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนางแบบที่หลายคนคิดถึงมากๆค่ะสำหรับสาวเอ๊ะศศิการ เธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2542 ด้วยการแสดงนำในมิวสิกวิดีโอเพลงไม่รักก็เกลียดเลย ของเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ที่ต่อมาทั้งคู่คบหากัน ดูใจกันมานานพอสมควรจนความรักนั้นเดินทางไปต่อไม่ได้ค่ะ ถึงทางตันจึงทำให้จบความรักทั้งหมด 12 ปี ต่อมาจากนั้นศศิการได้พบรักใหม่กับดอม โดมินิก เป็นลูกครึ่งอิตาลีญี่ปุ่น นักการทูตองค์การสหประชาชาติ และได้สมรสในปี 2555 หลังจากคบหาดูใจกันมานานปีกว่าค่ะทำให้เธอกำเนิดลูกชายคนแรกก็คือน้องโรนิน หลังจากนั้นเธอก็หันหลังให้กับวงการบันเทิงผันตัวไปเป็นคุณแม่ และทำธุรกิจส่วนตัวแบบยาวๆค่ะถัดไปคนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือนักแสดงสาวจีจี้จอมขวัญค่ะเดินทางมาถึงคนสุดท้ายที่จะไม่เอ่ยคงจะไม่ได้จริงๆสำหรับสาวจีจี้จอมขวัญอดีตสาวจีจี้สังกัดเป็นนักแสดงจากทางช่อง 3 เคยเล่นละครเรื่องสืบสวนป่วนรักสองผู้ยิ่งใหญ่หอหึหึสืบสวนป่วนรักกำลังสามและเคยเล่นละครเรื่องพยองคู่กันกับบ๊อบถากูลแต่ว่าไม่ได้ออกอากาศค่ะก็จะงดรับงานในวงการบันเทิงไปในปี 2554 เธอนั้นก็เข้าสู่ประตูวิวาห์กับกีกี้ที่อายุห่างกันถึง 19 ปี สาวจีจี้เธอก็เพิ่งจะอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นด้วยล่ะค่ะ หลังจากแต่งงานเธอก็เปลี่ยนศาสนาไปนับถือศาสนาอิสลามตามสามี เมื่อต้นมิถุนายน 2556 เธอก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับสามีว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก และหลังจากนั้นเธอก็คลอดลูกออกมาทำหน้าที่เป็นภรรยาและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 7 สาวที่ทิ้งวงการบันเทิงไปแบบดื้อๆแต่ละคนบอกได้เลยนะคะว่าได้หันไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบแบบมีความสุขทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจและสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ